หมากคิมเบอร์ลี่เผยได้ฤกษ์แต่งแล้ว เริ่มเตรียมงานต้นปีหน้าเร่งสร้างเรือนหอ หลังจากที่คุกเข่าขอแต่งงานสุดโรแมนติกไปเมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา ล่าสุดคู่หวานหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ก็ได้ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนๆระหว่างการเดินทาง โดยเมื่อถูกถามว่าช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง หนุ่มหมากก็ตอบพร้อมโชว์แหวนที่นิ้วนางข้างซ้ายว่าช่วงนี้ใส่แหวนทุกวันเลยครับ ใส่แหวนทุกวันเลย ถ้าเป็นวันหยุดก็ได้ใส่ ถ้าเป็นวันถ่ายละครก็เก็บไว้บ้านคิมเบอร์ลี่ว่า นอกจากนี้ก็ได้มีแฟนๆสอบถามเรื่อง plan การแต่งงานที่ทั้งคู่ก็ได้เผยว่าได้ฤกษ์มาเรียบร้อยแล้ว โดยคิมเบอร์ลี่กล่าวว่าเอาจริงๆเราได้ฤกษ์แต่งงานแล้ว เขาให้มา 3 วัน แต่ยังไม่ได้เลือกว่าจะเอาวันไหน และยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรทั้งนั้นด้วย ก่อนที่หมากจะเสริมว่าไม่มีเวลาเลย นอกจากนี้นางเอกสาวยังเผยต่อว่าเรายังไม่ได้เตรียมตัวอะไรทั้งนั้นด้วย ไม่มีเวลาเลย เรายังไม่ได้วางแผนงานแต่งงานของเราเลยค่ะ บางทีเราอาจจะเริ่มวางแผนปีหน้าอาจจะมกราอะไรประมาณนั้น ไม่ใช่งานแต่งนะแค่วางแผน เราอาจจะเริ่มคุยกัน แต่ตอนนี้เรามีงานต้องทำเยอะเลยค่ะ ทุกวันเลยเพื่อแฟนๆของเรา ในส่วนของเรือนหอที่กำลังสร้างนั้น ทั้งคู่ก็ว่าตอนนี้งบบานปลายมาก ด้วยเพราะเลือกของแพงไปหน่อย แต่พยายามจะให้เสร็จภายในเดือนธันวาคมนี้ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชมก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ